สวัสดีครับ ผมอาร์ทอซิ่งอยากวิ่งจริงนะฮะยาริสหนึ่งจุดสองนะครับ คันนี้มีปัญหาเรื่องไฟเช็คโชว์นะฮะ เจ้าของไปเช็คมาแล้วนะฮะ เกิดจากว่าคันนี้เคยถูกผ่า catalytic ไปแล้วนะฮะ ก็เลยส่งสัญญาณไปที่กล่อง อี ซี ยู นะฮะ แล้วประมวลผลกลับมาที่หน้าปัดว่า เป็นรูปไฟรูปเครื่องแล้วก็เช็คอ่านโค้ดมา ก็แปลว่าเป็นโค้ด บี ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ แปลว่ามันรถไม่มี catalytic นะครับ คันนี้ก็เลยแก้ไขนะฮะ ใส่ cat เข้าไปนะครับ นี่ดูชิ้นงานนะฮะว่าเรากำลังใส่กันตรงไหนนะครับ นี่นะฮะก็เป็น header เดิมนะฮะติดตั้ง catalytic เข้าไปนะครับ แค่นี้ก็หมดปัญหาแล้วครับ เรื่องไฟโชว์ ประมาณนี้นะครับ ทางร้านอาร์ทอซิ่งมี ทุกรุ่นนะฮะไว้คอยให้บริการนะครับ จะเป็น Black Sport Cat ไว้สำหรับรถที่ใช้จูนก็มีนะครับคันนี้ติดตั้งไปแล้วเดี๋ยวเคลียร์โค้ดให้หนึ่งครั้งก็หายนะครับ สนใจนะฮะปัญหาเรื่องท่อ catalytic มาที่อาร์ทอซิ่งได้เลยครับ จบทุกคันครับ จบทุกรุ่น แก้ปัญหาเรื่องไฟโชว์วิ่งไม่ออกนะฮะที่เกิดจาก cat ตัดนะครับ มาอาร์ทอซิ่งครับ